อ๋อ เขาเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็ใจดีมากๆเลยค่ะ
เขาสดใสร่าเริง รวยด้วยมั้งคะ
ไม่แน่นอนค่ะ เพราะเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยค่ะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ
เฮ้ย ไปไหนมาเนี่ย ฉันรอแกตั้งนานแน่
ฉันไปทำธุระข้างนอกมา
เออหนาช่างเถอะช่างเถอะไปกินข้าวกัน ฉันหิวแล้วเนี่ย
อะไรดีคะ
เอาต้มขาไก่จานหนึ่งค่ะแกเอาอะไรบ้าง
ไม่อะอิ่มแล้ว
เอาชุดเดียวพอค่ะ ป้าคะกี่บาทคะ
40 บาทจ้า
อ๋อค่ะ
มีไรเปล่าแก
เราหาเป๋าตังค์ไม่เจออ่ะ
หาดีแล้วยังอ่ะ
เนี่ยฉันหาดีแล้วนะเว้ย มันไม่มีจริงๆ
ก่อนหน้านี้แกไปไหนมาอ่ะ นึกดีๆสิ
ฉันไปห้องสมุดมา มันคงตกให้แน่ๆเลย
ไปเราไปหากันเถอะ
พี่คะ มีใครเห็นกระเป๋าตังค์บ้างไหมคะ
ไม่เห็นนะคะ
กระเป๋าตังค์สีดำอะค่ะ ไม่เห็นเลยเหรอคะ
ไม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แกคิดดีๆดิ เมื่อกี้แกอยู่กับใครหรือเปล่า
เฮ้ยป้า อ้าว
ขอนั่งด้วยดิ
เอ้ยนั่งเลยนั่งเลย แก เดี๋ยวฉันไปโทรศัพท์ให้ได้ได้ คือเมื่อกี้อะนั่งมากับแอนนาอยู่
แกไม่รู้หรอว่าแอนนาขี้ขโมย ไม่มีใครคบกับมันหรอก
จริงดิ เราไม่เห็นรู้เลยนะ
ฉันว่านะ ไม่มีใครหรอกนอกจากแอนนา
เอ้า เจอพอดีเลยอ่ะขอบคุณนะที่ให้ยืมปากกา
ทำไมต้องคืนด้วยล่ะ
เอ้าก็มันเป็นของแกอะ
รู้จักคืนของคนอื่นด้วยเหรอ
เอาพูดอะไรของแกเนี่ย
รู้หมดแล้วนะว่าแกทำอะไรไว้อะ
แล้วเราทำอะไรล่ะ
ก็แกอะเขามาบอกตังเราไปไง
เดี๋ยวนะ เราไม่ได้ขโมยกระเป๋าตังค์แกนะเว้ย
เลิกเสแสร้งได้ปะน่ารำคาญ
ให้มันจะมากไปแล้วนะเว้ย บอกว่าไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำสิ พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
พอได้แล้ว นี่แอนนา
เอ้า
ถ้าแกทำอ่ะ แกแค่บอกมาเว้ย แล้วฉันจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก
แกดูปากฉันให้ดีนะ ฉันไม่ได้ทำ
นี่เลิกแอ๊บแบ๊วได้ปะอย่าใส่ซื่อดิ
เอ๊ะใครกันแน่นะที่แอ๊บแบ๊วใส่เสื้อ
พูดอะไรของแกเจน
ก็พูดความจริงไง
ความจริงอะไรของแกวะเจน
แกอย่าไปฟังยายเจนมันเลย มันก็พูดไปเรื่อยแบบนั้นแหละ
แกควรฟังฉันนะต้าถ้าแกไม่อยากโดนหลอก
โดนหลอกอะไรวะ
ทุกคนอ่ะเขารู้หมดแล้วนิสัยของเพื่อนแกมันเป็นไง มีแต่แกคนเดียวเท่านั้นแหละที่หน้ามืดอยู่คนเดียว
เฮ้ย อย่าพูดจาเสียหายๆแบบนี้ได้ปะ
นี่แนนนี่อ่ะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน มันไม่หลอกฉันเหมือนแอนนาหรอก
นี่แกดูนี่นะมันจะตาสว่างบ้าง เอ๊ะ นี่มันแนนนี่นี่หว่า ถ่ายไว้ดีกว่า
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
เอ้ยทำอะไรของแกอะ
นี่ไง ไหนแกบอกทำธุระมาไม่ใช่เหรอ
สงสัยธุระของยายแนนเนี่ย คงเป็นขโมยตังแกละมั้ง
หุบปากไปเลยเจน ต้า มันไม่ใช่แบบนั้นนะ เราอธิบายได้
จะอธิบายอะไรอีกอะหลักฐานก็เห็นกันอยู่ป่ะ เราไม่โกรธนะเว้ย ถ้าแกจะมาขอเราตรงๆอะแต่เนี่ย แกขโมยของของเราแถมยังความผิดใส่แอนนาอีก แต่แกอะไม่ว่ามันจะเสียหาย แบบเนี้ยมันแกจะรับได้จริงๆว่ะ เราขอโทษจริงๆนะแอนนา เราอะฟังความข้างเดียว ไม่แกต้องโดนด่าแรงขนาดเนี้ยเราขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกต้าเราเข้าใจ
ไปเถอะต้าแอนนาที่เนี่ยมีแต่คนโกหก ไปเถอะ
ฉันยังจำเรื่องดีตอนที่เรานั้นผ่านเรื่องเลวร้ายด้วยกันนึกถึงตอนที่เรียนแล้วเราทะเลาะกัน ฉันยังจำไม่จางโอ้เพื่อนเอ้ยไปอยู่ไหนช่วยส่งข้อความมาที่ได้ไหมมันอาจจะเป็นวันสุดท้ายที่มึงและกูบอกว่าสายคำว่าเพื่อนมันอยู่ในใจ